พระพุทธเจ้าสอนให้เรามาพิสูจน์ ก็พิสูจน์สิ ธรรมะคือการ ชี้จากปราชญ์ จากติวเตอร์ที่ท่านเก่ง ท่านชี้ให้พวกเราได้เข้าใจความพ้นทุกข์ความพ้นวัฏฏะการไม่เกิดเนี่ยท่านชี้ให้พวกเรามาตื่นรู้สังเกตนามรูปเนี่ย ท่านสอนให้พวกเรารู้ว่านามรูป หรือเรียกว่าขันธ์ห้า อาการห้าลักษณะนี้ มันเป็นอาการของจิตอย่างนี้ มันกระเพื่อมแบบนี้ปรากฏแบบนี้สลายแบบนี้ พิสูจน์ดูสิสังเกตสิ สังเกตอยู่ข้างในแล้วจะเห็นอาการเหล่านี้ อาการเหล่านี้เป็นอาการที่กระเพื่อมอยู่รอบๆจิต มันแสดงความเป็นอนัตตาตลอดสังเกตสิ เมื่อจิตได้ตื่นรู้สังเกตเห็นอาการที่กระเพื่อมเป็นเสียงนี้มันกระเพื่อมเองปรากฏเองสลายเอง มโนภาพปรากฏเองสลายเองไม่มีใครเป็นเจ้าของ อารมณ์ปรากฏเองสลายเองไม่มีใครเป็นเจ้าของ เฮ้ยเราเราหลงยึดทำไมทั้งนั้น เห็นให้ได้เถิดนะ เพราะมันแสดงตอนนี้ตลอดมันแสดง อนัตตาตำตาเราอยู่ตลอด เห็นได้ไหม พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราพิสูจน์เราก็มาพิสูจน์ไง พระองค์สอนให้เราเชื่อ พิสูจน์สิจะได้เห็นน่ะ เห็นให้ได้เถิดนะเห็นเมื่อไหร่ว่าเราจะไม่เกิด